สวัสดีค่ะ วันนี้ตัวเล็กจะพาไปตำเมี่ยงตะไคร้นะคะ กินกับจุ๊ดจี่นะคะ นี่ค่ะ เมี่ยงตะไคร้นี่คือต้องหั่นให้เล็กๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ จุ๊ดจี่ของเราค่ะ คั่วให้มันสุกนะคะ ใส่เกลือด้วยนะคะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ให้มันเค็มๆเนาะ นี่ค่ะ คั่วให้สุกเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาพริกกับกระเทียมนะคะ มาตำตำตำเลยค่ะ ตำให้แหลกนะคะ ตำแหลกเสร็จแล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ เมี่ยงของเรานะคะ เมี่ยงตะไคร้เนาะ ใส่ตะไคร้ลงไป แล้วก็ตำให้มันแหลกนะคะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ตะไคร้อะค่ะ นี่ตำแบบนี้เลยค่ะ อยากบอกนะคะว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ตัวเล็กทำกินบ่อยค่ะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยผงชูรสนะคะ ผงชูรสเสร็จก็น้ำปลาร้านะคะ นี่ค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ เสร็จแล้วก็น้ำตาลนิดนึงนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ตำให้มันคลุกๆเขาให้มันเข้ากันเนาะ นี่คลุกเคล้าแบบนี้เลยค่ะ ตำแบบนี้เลยค่ะ พอมันเละได้ที่แล้วเราก็ตักใส่ถ้วยนะคะ ตักใส่ถ้วยเอาไปกินคู่กับคู่คู่กับจุ๊ดจี่ของเรานะคะ นี่แม่ชิมดูก่อนค่ะ แม่บอกว่าอร่อยแล้วค่ะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยค่ะ นี่ค่ะ เละแบบนี้เลยค่ะ เมี่ยงตะไคร้นะคะ กินกับจุ๊ดจี่คั่วค่ะ เขาบอกนะคะว่าอร่อยนะคะ แถวบ้านตัวเล็กเดี๋ยวนี้กินจุ๊ดจี่แทบทุกวันเลยอะ่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงกินนะคะ เพราะว่าจุ๊ดจี่มันเยอะค่ะ ก็เลยมาทำแบบนี้ให้ดูค่ะ มันอร่อยเหมือนกันนะคะ แต่เล็กก็ชอบกินอีกแหละค่ะ เด็กๆไม่อยู่เนาะ ก็เลยไม่มีเพื่อนแย่งกินว่าจะให้เด็กๆลองกินดูนะคะ แต่เด็กๆไปโรงเรียนเนาะ ก็เลยกินอยู่สองคนกับแม่นะคะ แม่บอกอร่อยมากเลยค่ะ นี่จุดจีของเรากับเมี่ยง เมี่ยงตะไคร้แสนอร่อยค่ะ นี่เดี๋ยวตัวเล็กกินให้ดูค่ะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยจังเลย อร่อยภาษาสวยเขาจะเรียกว่าแอมนะคะ เอ็มเอ็มค่ะ ภาษาสวยค่ะ ตัวเล็กก็จะบอกว่ามันเอ็มเอ็มอร่อยค่ะ นี่แม่ก็กินใหญ่เลยนะคะ ตัวเล็กก็กินใหญ่เลยค่ะ จุดจีนี่คือเต็มถ้วยของเราเลยนะคะ พระเอกของเราอะค่ะ อร่อยดีค่ะ อร่อยไม่อร่อยก็ดูจากตัวเล็กสิคะ เคี้ยวตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลยค่ะ มันอร่อยเนาะ แม่ขุดมาทุกวันเลย เพราะว่าขี้ควายมันเยอะ ฝนก็ตกแทบทุกวันเลยค่ะ อยู่นี่ค่ะ บรรยากาศบรรยากาศก็เลยดูเขียวไปเลยนะคะ นี่อร่อยมากๆเลยค่ะ กินอยู่สองคนค่ะ นี่อร่อยค่ะ เป็นไงล่ะคะ อร่อยค่ะ <laughs> อร่อยจังเลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ